คุณครับ ผมขอได้ไหม ไม่ให้ ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ กูไม่เอาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวกูคราฟใหม่ก็ได้ โอเคครับผมสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงแฟนเกมแฟนละครแฟนภาพยนตร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับกันในเกมที่มีชื่อว่า Green Hell Spirits of Amazonia นะครับ อยู่กับผมบูมครับ เกมเมอร์อีกตามเคยนะจ๊ะ คิดถึงเสียงเดินชอแชะชอแชะพวกนี้เหลือเกินนะครับผมหลังจากที่เราจะเดินทางกันต่อผมขออนุญาตเผาศพชายนิรนามผู้นี้ก่อนนะครับผม ขอให้ร่างของคุณไปสู่เสาคติ เฮ้ยสุคติต่างหาก โอเคโชคดีนะครับ โอโคนามัง นี่ความเชื่อใจ ยี่สิบ <laughs> ไหนมาตั้งยี่สิบเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อ ก่อนที่ผมจะมานั้นผมเห็นว่ามันจะมีถ้ำตรงนี้โอ้ยใช่จริงๆด้วยเขาเก็บกล้วยก่อนครับเป็นเสบียง ดนตรีช่างบิวซะเหลือเกิน เฮ้ยอะไรนี่โอ้ยผลไม้ อันนี้ก็คือเป็นผลไม้ที่ช่วยลบปรสิตได้ด้วยนะสุดยอดไปเลย สวัสดีครับเราต้องระมัดระวังตัวให้ดี นี่มีน้ำตรงนี้อ๋อช่างคุ้นเคยซะเหลือเกินตรงนี้ที่เรากินแล้วเราก็ โอ้ยเกือบแล้วโต นี่แทงไม่โดน โอ้ยแทงยากมาก ออกของอะไรกันนี่มีแทงมิชด้วยปะจะจะอันนั้นแน่ นี่ไงนี่ไงแมลงมุม เรามาทางนี้ดีกว่าเอ้ยทางนี้ออกไปไหน ตอนนั้นเราลงไปข้างล่างนั้นแล้วใช่ไหมใช่ครับ <laughs> พูดคนเดียว พูดคนเดียวก็เสี่ยวได้แมงมุมอีกแล้ว แมงมุมอีกแล้วอันนี้เป็นน้ำลงไปไม่ได้วะ เฮ้ยอะไรห้อยอยู่ตรงนั้นอะเราสามารถ เฮ้ย ทีเนี้ยสัสๆอาหารยังชีพโอ้โห สุดยอดไปเลยไหนนะอาหารยังชีพของฉันโอ้โหอยู่ได้แปดวันแล้วน่ะโหเพิ่มทุกอย่างเลยวะโอ้โหสุดยอดของดี ของดีนะเนี่ย แสดงว่ามันจะมีอาหารห้อยอยู่แบบนี้ใช่ไหมจัดไปแล้วใครไปห้อยไว้วะ เสียงอะไร อุ๊ยอันนี้มีถ้ำ ถ้ำมันช่างชับช้อนใช่เหลือเกินโอ้โหแมลงป่องอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นออกไปตรงนั้นแหละที่เราเจอถุงยังชีพแมลงป่องอีกแล้ว อย่าโดนต่อยเชียวตอนนี้เรามียาเท่าไหร่เนี่ยลืมสำรวจเลยนะ สี่อันโอ้โหกับยาสูบอีกหนึ่งจัดไปครับ อันนี้ก็คงเป็นทางขึ้นที่ต้องขึ้นมาจากตรงนั้นสินะโอเคชัดเจน เออเห็ด เห็ดส้มโอ้โหเยอะแยะมากมาย ขอบคุณครับ ทางนั้นขึ้นไปไหน ทางนี้ขึ้นไปไหน อ้าว ขึ้นมาทำไมเนี่ย ขึ้นมาก็เจอทางตันเฉยเลย ทางนี้ไปไหน โอ้ทางนี้เป็นน้ำครับ ไปไม่ได้ โอเค งั้นก็แสดงว่าต้องเป็นทางนี้ เจออีกแล้ว เราสามารถจับมันมันมาเป็นแบบ <laughs> เราสามารถจับมันมาเป็นอันนี้ได้ไหมเนี่ย เป็นยา เป็นแบบว่าทำลูกดอกยาพิษอะไรเงี้ย อุ้ย เราเจอกับดัก กับดักของผู้ใดกันนะ เราติดกับดักก่อนครับ บับ ถ้าเราเดินไปนี้เราจะชนไหม น่าจะชนนะ มีทางไปทางนู้นกับทางไปทางนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูทางนี้ก่อนแล้วกัน ออกซ้ายก่อนเลย สวัสดี มีทางออกปะ เฮ้ย เหมือนมีหมู่บ้านตรงนั้น <laughs> ก่อนที่เราจะออกไปตรงนั้น ผมขออนุญาตเดินมาทางนี้ก่อนได้ไหม เผื่อเราจะได้ไฟ ทางนี้ไปไหนเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นไปถ้ำต่อดูก่อนครับ อันนี้ก็เป็นทางออกเหมือนกันปะ ทางน้ำเฮ้ย ยังมีคนป่าวะ เฮ้ย มีคนร้องไห้ มีเสียงคนร้องไห้ ใครร้องไห้วะ คนเดียวก็จัดไปสิหนู สองคนนี่หว่า สองคนนี่ อื้อหือ เฮ้ย มีคนร้องไห้ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะพาคุณกลับบ้าน ผมขออนุญาตเก็บลูกธนูก่อน <laughs> เพราะว่ามันสำคัญ ไม่ต้องร้อง ผมช่วยคุณแล้ว เออ ออกมาได้แล้วครับ โอ้โห ช่วยเหลือผู้หญิง อื้อหือ ได้รับความเชื่อใจสามสิบ คุณผู้หญิง คุณกลับบ้านไปได้แล้ว โอ้โห สลาย หายไปในพริบตา ตีนี้ทิ้งด้วยครับ เกะกะเหลือเกิน เฮ้ยมีดอกบัวตรงนี้ ดอกบัวตูม โอ้โห ดำ ดำ <laughs> ผมจะพูดว่าถ้ำกับดำน้ำรวมกันเลยเป็นดำไปเลยทีเดียว <laughs> บ้าหรือเปล่า ดำมาเลยนี่ นี่มีหางนก เฮ้ย อ้าโมลิเนเลีย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอากระเป๋าเต็ม โอ้โห ที่กระดูกแล้วกัน เราสามารถโดนตีได้เจ็ดทีแล้วครับทุกคน <laughs> เจ็ดทีเลยนะ ไม่ธรรมดา แต่ตอนนี้เราโอ้โห เราโคตรเหนื่อยเลยอะ stamina เราเกือบถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะ เราสามารถกินอะไรเพิ่ม stamina ได้มั่ง ของยังชีพนั่นใช่ไหม กินถั่วแล้วกัน นี่เรามีถั่ว โอ้มีนกตาย นกตายก็ได้ขนนกสิจ้าเก็บรออะไร บับ ขนนกเพียบเลย แล้วก็มีคบไฟตรงนี้ด้วย คบไฟที่ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ เราต้องทิ้งไปหนึ่งอย่างเลยนี่ ทิ้งหวกแล้วกัน เก็บคบไฟไปครับ เผื่อมันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคต เฮ้ย แข็งแกร่งอะไรปานนี้ แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น ดื่ม โอ้โห สดชื่น ทำลายทิ้งด้วย นี่แน่ ได้ขนนกว่ะ สุดยอดไปเลย ไปกันต่อครับ อุ้ย ฝนจะตก โอ้ข้างบนนี้มันทั้งสูงซะเหลือเกินแล้วผมเห็นส้มครับ อุ๊ย โอเคแล้วสับทำไมอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดเท่าไหร่แล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด อื้อหือสุดยอด แล้วเราจะกลับบ้านถูกไหมเนี้ย ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ อุ้ย สวัสดีเหล่าหมูหมูทั้งหลาย อื้อหือเสียงที่คุ้นเคย นี่มันเสียงที่เคยคุ้น <laughs> เอ้ย ต่อที่คุ้นเคย <laughs> มาหมด เจอทั้งตัว เจอทั้ง เสียงอะไรข้างหลัง มันมีกี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว นะครับ สองตัว แค่สองตัว อุ้ย เด้งเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย one shot one kill เอาจริงๆตรงนี้ผมเคยเดินมาเจอแล้วเว้ย รอบหนึ่ง ตอนที่ผมอัดรอบนู้น กูตาย ตอนนั้นเราตายตรงนี้แหละ เราเจอเสือขย้ำ <laughs> ไอ้ตายเถอะ กรีดลั่นเลยครับผม กรีดจนลูกตื่นอ่ะ พอลูกตื่นผมก็ไม่ได้อัดต่อไง ก็เลยแบบ เอามาใช้ไม่ได้ เสียงอะไรวะ ตรงนี้มีถ้ำครับ โอ้ อันนั้นไปต่อก็ได้ อันนี้ไปต่อก็ดี ออกไหนก่อนดีครับ ซ้ายขวา ออกขวาก็แล้วกัน ถ้าเกมนี้มันอัปเดตหมีเข้ามานี่มันจะสุดยอดมากเลยนะ มีแบบให้เราสู้กับหมีไง ทางนี้ถ้าเราลงไปเราขึ้นไม่ได้ทันทีครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ลง เราสามารถออกมาทางนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นทางออกมาทางซ้ายหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยหลงอะเนี่ย ทางตัน ชี้ วิ่งไปแล้ววิ่งกลับมาทำไม อันนี้ก็เป็นทางที่สามารถลงไปได้ครับ แต่ไม่มีอะไรไม่ไปดีกว่า ขับทางเดิมครับ ทางออกซ้ายตรงนู้น ตายแล้ว <laughs> เหี้ยตกใจ <laughs> มันตายแล้ว กูฆ่ามันเองนะครับผม <laughs> เราฆ่ามันเองเว้ยบูมเว้ย <laughs> มึงจะตกใจอย่างนี้สิ สวัสดีครับ อุ้ย ยังจะมีไปต่ออีกเหรอ เสียงอะฮึกอะฮักอะฮึกอะฮักแบบไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย โอ้เอามาโผล่ตรงไหนเนี่ย สามสิบเก้า ยี่สิบเก้า อุ้ยมีถั่วร่วง ไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่มันคุ้นๆเว้ย อุ้ย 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 เสียงอะไรอะ หญ้าสูงไปปะเนี่ย มันคุ้นจริงๆด้วยว่ะ เหมือนแบบมันจะวนกลับมาที่บ้านเราที่เดิมปะเนี่ย งั้นเราลองกลับไปพักที่บ้านไหม มันต้องขึ้นไป W ใช่ไหม สี่สิบ โอ้ย งูหางกระลิง งูหางกระลิง อืม ขึ้นมานี่แล้วก็ออก S ครับ สี่สิบ สามสิบห้า มาทางนี้เราจะเจอหมู่บ้าน โอ้โห เจอมะพร้าวด้วย สุดยอดไปเลย นอกจากเจอหมู่บ้านแล้วยังเจอมะพร้าวอีกเหรอโอ้มีถ้ำตรงนี้กว่า เลาะลองเลาะไปบ้านก่อนไหมอะ ด้วยความ เสียงงูนี่หว่า ใช่ป่าวะ ดังฟอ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  เสียงงู <laughs> ผมกลับมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้กี่โมงเนี่ย โอ้โห สี่โมงเย็นพอดีเลย คุณผู้หญิงที่เราช่วยชีวิตเอาไว้โอ้โหตอนนี้กลับมาที่หมู่บ้านแล้ว นอนหลับสบายเชียร์ เฮ้ย นอนกันเป็นละเลมเลย เอ้ยคนอื่นเขานอนหมดไอ้นั่นก็ยังขยันทำงานอยู่ดี สวัสดีครับ หัวหน้าเผ่า โหยังคุยไม่ได้วะ แปดร้อยเลยเหรอ ตอนนี้กูมีเท่าไหร่แล้วอะโอ้โหร้อยหกสิบ <laughs> อีกยาวไกล เพิ่มทุกอย่างแล้วเราก็จะไปนอน พอตื่นเช้าเราจะไปเข้าถ้ำตรงนั้นครับ ที่เราเคยเข้ามาแล้วหนึ่งทีแล้วเราตาย ถ้าทุกคนจำได้ ก็ยินดีด้วย <laughs> คืออะไรเนี่ย นอนก่อน นอนต่อได้อีกทีนึง ให้มันตื่นเช้าไปเลยครับ โอ้โหไม่ยังทำงานอยู่เลยอะ โอเค ตอนนี้หกโมงแล้ว โอ้โห ฝนตกแรงมาก เซฟก่อนครับ ก่อนออกเดินทาง เรียบร้อย คุณลุง ทำไมคุณขยันอย่างนี้เนี่ย ฮะ ผมเอามะพร้าวมาให้ ถ้าคุณจะขยันขนาดนี้คุณต้องต้องดื่มน้ำมะพร้าวหน่อยนะ ส่วนไอ้พวกนั้นก็นอนกันอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่สนหาสนที่เหี้ยอะไรเลย ไม่ช่วยเพื่อนทำมาหากิน ส่วนผมก็ต้องออกเดินทาง เพื่อหาผู้คน อีกต่อไป ตรงนี้มีหนอนตาย หนอนตายบ้าอะไร หมูตาย โอเค ลองไปทางนี้ดูเรื่อยๆครับ นั่นแหละ ทำนั้นใช่ปะ แล้วเราก็จะต้องเจอกับคนป่า ดูซิเรามีธนูกี่ดอกตอนนี้ เน่าหมดแล้ว ส้มกู ผลไม้กู โอเค ทิ้งให้หมด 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 ทิ้งให้หมดเลย โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเจอแหล่งน้ำ น้ำน่ากินมากเลย พอเราเดินเข้ามา มันจะเป็นคนตรงนั้น โอ้โห แบบใช่เลยอะ นี่มันใช่เลยนะคุณผู้ชมนะ อย่าปล่อยพวกมันไว้ อืม อะไรฟันมั่วเหรอ เอ้ยเอ้ย ผมโดนยิง เอ้า <laughs> โอ้โห รีบๆเลย รักษาบาดแผลเลย รักษาครับ รักษา รักษา ก่อนที่เลือดจะหมดตัว โอ้โห ไม่น่าเลยอ่ะ มันไปแอบยิงอยู่หลังหินนะ ผมไม่เห็นนะ แล้วธนูเราหมดเลยเหรอ โอ้อะไรเนี่ย <laughs> ธนูลอย โอ้ย คุณครับ ผมขอได้ไหม ไม่ให้ ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ กูไม่เอาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวกูคราฟใหม่ก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอันนี้ให้เรากดด้วยนะ รูปปั้นหิน ตอนนี้เรากดไปกี่อันละ อ้าว ทำไมมีแค่นี้ อ๋อ มีสองหน้าเหรอ โอ้โห ชิบหายแล้ว มีสองหน้าเลยเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นที่เราเจอเสือตรงนี้ใช่ไหมโอ้โห สุดยอดไปเลย โดนเสือขย้ำ ถ้าเราเดินมาทางนี้ เราจะเจอส้ม ของดี ขอบคุณครับ เฮ้ย ตรงนั้นเจอถ้ำ เจอคนป่า คนป่าที่บาดเจ็บ หืม ไอ้เหี้ย กูก็เจ็บเหมือนกัน <laughs> เพื่อนเจ็บ ฉันก็เจ็บ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับ ยาผมเยอะ ผมพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ เอาไป แล้วกลับไปที่หมู่บ้าน ที่พิกัด สี่สิบ สามสิบห้า นะครับ จะไปเจอกันที่นั่น โอเค สลายไปเลย สลายไปแล้ว บอกง่ายจัง บอกให้สลายก็สลายไปเลยวะ ตรงนี้มีถ้ำ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นที่ที่เรามาตอนนั้นหรือเปล่า อะไรทำไมมันช่างซับซ้อนขนาดนี้ โอ้โห ดูดิ ยังกับคอนโด มีเป็นชั้นๆเลยวะ อันนี้เป็นทางมาทางนี้เดินมาทางนี้แล้วก็จะเจอตรงนั้น มันลงไม่ได้นี่วะแล้วขึ้นมาทำไมล่ะนี่ อื้อ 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 เหนื่อยแป๊บนึงนะ อื้อ โอ้โหมันโคตรดื้อ โอ้โห ขึ้นมาเจอจนได้ มันเจอได้ยังไงเนี่ย
Animal or human
ไม่มีสัตว์หรือ มนุษย์
would go near it.
ที่อยากเข้าใกล้มัน เอาแล้วกูเป็นตัวอะไรเนี่ย เข้าเข้าใกล้มันมาเนี่ย เออขาหักอีกตู โอ้ย โอ้โห แม่งไม่มีบาดแผลไม่ได้แล้ว จังหวะนี้มันต้องมี โอเค ขอพันขาหน่อย โอ้โห ในที่สุดกูตูก็ได้แผล ตรงนั้นมียางไม้ ซึ่งเราสามารถ โอ้โห แมงมุม ซึ่งเราสามารถเอามานี่ได้ ทำเป็นคบไฟ คบกับใครไม่คบ มาคบกับไฟแล้วกัน <laughs> เพราะว่าผมมีคบไฟ <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้เป็นแหล่งน้ำ ถ้าเราดำลงไป เราจะมาโผล่ตรงนี้ มาโผล่ทำไมวะ มาทำไมเนี่ย แค่นี้ ไว้กลับไปครับ ก่อนที่คุณจะตาย จมน้ำตายแล้วเนี่ย โอเค โอเค แล้วไปไหนต่อ ถ้าขึ้นไปนี้ไปไหน ก็คือทางที่เราเดินมาตรงนั้นหรือเปล่า มันจะเป็นคอนโดอะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง คอนโดคนป่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว สิบเอ็ดโมง โอเค ยังได้อยู่ เรายังสามารถเดินสำรวจได้ต่อครับ สักประมาณบ่ายสามเราจะเดินกลับบ้าน ต้องให้เวลากับมันด้วย เสียงอะไรอ่ะ โอ้หมูป่า อย่าเดินอย่างนี้ไอ้หนูฉันตกใจ ฉันยิ่งขวัญหายอยู่ อันนี้คือทางที่เราลงมาตอนนั้นใช่ไหมแต่เราไม่ได้เดินมาที่เรากระโดดลงมาแล้วเราขาหัก โอเคใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปทางนี้ต่อ เจอถ้ำตรงนี้แหละที่เราเจอนั้น ถ้าผมจำไม่ผิด เจอรูปปั้นศิลาอะไรสักอย่างนั่นไง ฉลาดสุดๆ จีเนียสมากเลยครับ
It's a recipe for the sacred figure.
มันเป็นสูตร สำหรับเทวรูป ฉันรู้แล้ว กระเทินเข้ามาแล้วก็สำรวจตรงนี้เลยครับ ขนลุกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงผมเหยียบหญ้า บาปนะเนี่ยเหยียบหญ้าเนี่ย เป็นไงล่ะ บาปซะแล้วตู ชาวาลีครับ มีใครอยู่ตรงนี้ไหมตรงนี้พิกัดอะไรสี่สิบหก สามสิบหก สามสิบสี่ นี่ตูกลายเป็นนักเดินถ้ำไปแล้วเหรอเนี่ย ถ้ำกว้างมาก โอ้ย อ๋อมาเจอตรงนี้ด้วย ผมเป็นโคตรน่ากลัวเลยอะเอาแทงผิดจะแทงแมลงมุม ฮึบ
It's a warning.
เป็นคำเตือน
Never enter a place
ไม่ให้เข้าไป ในที่ที่มี
where you can walk on water.
บนน้ำได้ที่เดินบนน้ำได้คืออะไรวะ ที่เราสามารถเดินบนน้ำได้โอ้โหนี่มันเป็นคำเตือนเลยเนี่ย คนที่ดื้อๆอย่างผมอะโอ้โหผมว่าผมมายาวเกินไปแล้วเดี๋ยวผมตั้งแคมป์ตรงนี้แล้วกันครับผม เราจะต้องตั้งแคมป์ตรงนี้ นี่คือแคมป์ของเรา ขออนุญาตสร้างบ้านก่อนนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ความเชื่อใจของเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมต้องการอีกโอ้โห หกร้อยสิบเลยเหรอโอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเผาศพตรงนี้ก็น่าน่าจะได้ประมาณสักยี่สิบนะครับผมโอเคยังไงซะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า